ของเราคือครึ่งนี้ไปถึงตรงนู้นคือของเราหมดเลย
อืม
ซึ่งเป็นแจ็คเก็ตทหารเกือบทั้งหมด แม่อูเก็บเสื้อผ้าไว้ที่ไหน
นี่ดูกองเสื้อผ้าคุณ
เหมือนเล่นตลก
ดูกองเสื้อผ้านางสิคะ บอกให้เก็บเข้าตู้ นางบอกก็เดี๋ยวขนทีเดียวเนี่ยรกมากเสื้อผ้าเยอะมาก
ก็ เลยไหนๆจะย้ายเราก็เลยแบบไม่จัด
ไม่รู้เอาอะไรมาบังจนบางทีเนี่ยเราจะลึกดูของนะไม่ได้ต้องดึงลากออกมา
ไม้จิ้มฟัน อันนี้เอาไว้กดลิฟต์
กดลิฟต์นะคะไม่ใช่ไปแคะฟันนะคะไว้กดลิฟต์ค่ะ
นะก็ป้องกันกันอย่างที่สุดเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่เป็นคอนโดมิเนียมเนาะ
ใช่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกันที่หน้าบ้านกันเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาเปิดคอนโดนะคะ ให้ดูก่อนที่เราจะย้ายไปบ้านใหม่กันนะคะ
ใช่ อือหือ
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของคอนโดเลยนะคะว่าเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่อาจจะต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของเยอะมากๆ
<laughs> เพราะรกมาก
เพราะว่ามีสั่งของแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ
ใช่
แล้วก็ของใช้ในบ้านที่จะเอาไปใช้บ้านใหม่อะมาลงแล้วอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็คือตอนนี้ก็คือถมเป็นภูเขาแล้วนะ
อือหือ
แล้วจะรกขนาดไหนก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ
อ่า อือหือ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูข้างในกัน
ค่ะ อ่า
อะค่ะ ก็เข้ามากันแล้วนะคะ พอเข้ามาก็จะมาเจอกับเหมือนเป็น
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไร corridor แบบว่าทางเข้าบ้าน
อ่า
ก็จะมีแบบรองเท้านะคะวาง เรียงรายเต็มไปหมดเลย เพราะตอนนี้คือตู้เต็มนะคะ ก็เลยจะต้องมีแบบว่ากล่องเล็กกล่องน้อยโผล่มานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเปียโน
ใช่ อ่าเป็นโน
นะคะพอเปียโนแล้วก็จะมีวาง trunk
อืม
นะคะ trunk หลุยส์วิตตอง
อ่า
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร painting นะที่แบบไปจ้างเขา paint เลย
ใช่ค่ะนักศึกษากรมศิลปากรเสียดายเหมือนกันเพราะว่ามันแปะอยู่กับผนังอืมเลาะไม่ได้
ใช่ก็อันนี้เป็น canvas นะ เป็นภาพแบบเป็น canvas ก็วาดบน
ใช่ใช่
canvas แล้วก็เอามาแปะ
อ่า
ก็ลอกไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ให้กับห้องเจ้าของใหม่ไปเลย
ค่ะ อืม
นะคะ
และอีกหน่อยนะคะเปียโนก็คงเป็นแม่ค่ะฝีมือแม่เพราะนี่นะคะตอนนั้นอยากได้มากค่ะบอกต้องซื้อเพราะว่าต้องฝึกปีเดียวค่ะเลิกแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบ้านใหม่เนี่ยมีครูละจะให้มาสอนเพื่อไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์เลยเดี๋ยวมาดูนะคะว่าฝีมือแม่อุ๊จะเป็นขนาดไหนอ่าต่อไปสิคะ
สอน ก็อันนี้ก็เป็น แล้วก็มีตู้คริสตัลนะคะแล้วก็
อ่านี่นี่นี่ตู้คริสตัล่นี่
ใช แล้วก็มี อุปกรณ์แอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็เข้าบ้านมาก็ต้องทำชำระล้างทั้งหมดทุกอย่าง
อื ม
ไม้จิ้มฟัน อันนี้เอาไว้กดลิฟต์
กดลิฟต์นะคะไม่ใช่ไปแคะฟันนะคะไว้กดลิฟต์ค่ะ
นะก็ป้องกันกันอย่างที่สุด เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่เป็นคอนโดมิเนียมเนาะ
ใช่
มันก็จะต้องแบบคนเยอะอะไรเงี้ย
อ่าคนเยอะอืมหืมอืมหืม
แล้วก็ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะ
อ่า
นี่นะคะ
มาอีกแล้วฮะ
มาอีกแล้วนะคะ Bearbrick นะคะ
มาเมื่อเช้าเลยค่ะร้อนๆอ่า
ใช่ ก็จริงๆแล้ว เดี๋ยวไว้เราค่อยมาเปิดกลุ่ม Bearbrick ให้ดูกันอีกครั้งนะคะ
ใช่
แต่อดใจรอกันอีกนิดนึง เพราะจริงๆแล้วอยากให้ไปเปิดที่บ้านใหม่มากกว่าเนาะเพราะว่า
ใช่แล้วจะได้จัดเลยเข้าตู้อืม
ใช่แล้วมันก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างแบบเยอะ แล้วก็เห็น
ใช่
detail อะไรด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันซ้อนกันเละเทะไปหมดนะลูก
ก็เดี๋ยว ใช่ก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยไป ช่วยกันจัด
อืม
ด้วยกันนะคะที่บ้านใหม่เนาะก็อีกเดือน2เดือนเนาะอดใจรออีกนิดเดียวนะคะ
ค่ะ อืม ก็จะไปแล้ว อันนี้ก็ตู้คริสตัลอีกอันหนึ่ง
อ่ะตู้คริสตัลใช่
ซึ่งจะรู้สึกว่าเป็นการบ้านที่แม่ก็เครียดเหมือนกันเพราะเวลาย้ายทีนึงก็เหนื่อยเหนื่อยเพราะแต่ก่อนจากบ้านเก่าย้ายมาอยู่คอนโดนี่คริสตัลนี่เป็นโจทย์ที่ยากที่สุดตอนนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากอีกเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรสู้ตาย
เหนื่อยมาก ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะย้ายกันยังไงนะคะอ่ะต่อไปจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นตู้บลายนะคะงั้นเรามาเริ่มที่ห้องแรกกันเลยดีกว่า
ค่ะ ไป ห้องนี้น่าอายมากค่ะ
น่าอายมาก
บอกเลยนะคะน่าอายน่าอาย
อ่ะ
แล้วนะพอเวลาแม่บอกให้เก็บก็จะย้ายบ้านอยู่แล้วมีเก็บทำไมเขาจะอ้างอย่างนี้ตลอดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นห้องนอนเขาแต่เขาไม่ได้นอนไงเขาไปนอนกับแม่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าก็มันเป็นห้องเก็บของมิพอเวลาบ่นปุ๊บมิออกไปเลยออกไม่ต้องฟังอ่ะไม่ฟังก็ไม่ฟังเดี๋ยวมาดูนะคะ
ไม่มันก็แบบไม่มีคนอยู่อยู่แล้วก็แบบช่างมัน
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอายละอายละอายละอ่ะเข้ามาค่ะ
อ่ะเข้ามา
นี่
ก็จะเจอกับแบบว่า
อ่า
หมวก
อ่า
หลายๆแหล่ๆนี่นะหมวกคลังหมวกแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้จะเป็นหมวกที่แบบใช้บ่อยหน่อยที่เหลือก็คือจะแบบว่าไปหมกอยู่ในตู้
อืม อ่า อืม
เอาไว้เดี๋ยวเรามาเปิดกรุหมวกให้ดูกันอีกทีนะเพราะก็เยอะมากเหมือนกัน
แล้วมาดู ตู้นี่ costume jewelry ของแม่สิคะนางนี่ไม่รู้เอาอะไรมาบังจนบางทีเนี่ยเราจะลึกดูของนะไม่ได้ต้องดึงลากออกมา
ก็
แล้วของนะสวยๆเต็มเลยเนี่ยอ่ะแวบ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 
ดึงลากออกมาให้ดู แวบ
แวบแวบแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดกันอีกทีไปไปไปให้ดูละนี่
ๆ
ไปละ
เดี๋ยวพัง
<laughs> ไปละตู้นี้ก็ไม่ได้เอาไปก็เดี๋ยวเขาจะยกให้น้องเพราะว่า แม่ทำใหม่สองตู้เลยมันจะได้ไม่ต้องมาเบียดเสียดกันใช
ก็เป็นไอแลนด์สองตัว ก็เลยวางของไว้แล้วก็เนี่ยมีตุ๊กตาจริงๆเราก็จะมีแบบตุ๊กตาบลายแบบว่าเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็ขายไปหมดแล้วตามในคลิปนะคะ
่ เดี๋ยว
แล้วก็วางของก็มีพวกเนี่ยกระเป๋าตังค์ที่แบบไม่ได้ใช้อะไรเละเคยขายเยอะไปหมดแล้วก็ตู้เสื้อผ้า
อีเลเคค่ะเอางี้ดีกว่า นี่ตู้เสื้อผ้าอ่ะปิดก่อนเพราะว่ามีของที่แบบเรายังไม่อยากเห็นไม่ให้เห็นค่ะเพราะมันจะเป็นตู้ที่เราแอบกระเป๋าไว้หมดเลยในนี้คือมีเสื้อผ้าด้วยและมีกระเป๋าด้วยและเดี๋ยวเราจะให้เห็นนะคะ ตู้กระเป๋าอ่ะ ช่างกล้องคะแป๊บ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 กระเป๋าแป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ตรงนี้ก็ตู้กระเป๋านะคะ แป๊บเดียวนี่ก็ตู้กระเป๋านะคะแป๊บเดียวผ่านค่ะนี่ดูกองเสื้อผ้าคุณ
เหมือนเล่นตลก
ดูกองเสื้อผ้านางสิคะ บอกให้เก็บเข้าตู้นางบอกก็เดี๋ยวขนทีเดียวอ่ะปล่อยนางไป
ขนทีเดียวจริงๆใช
เพราะว่าห้องใครห้องมันเราไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาไงแล้วเดี๋ยวพอ่นั้นปุ๊บมาเถียงกันเปล่าๆอ่ะคุณ นำเสนอโต๊ะเครื่องแป้งสิคะ
ไม่แล้วก็ เราก็ตู้ก็คือจะพวกนี้จะเป็นแบบขออนุญาต
อืม อ่ะ
ก็จะเป็นเสื้อยืดทั้งหมดเลยเพราะมันก็จะพับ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 แล้วก็แบบกางเกงทั้งหมดกางเกง
เสื้อยืด เนี่ยเสื้อผ้าอยู่ในลิ้น
อยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยก็คือจะอยู่ตามตู้อะไรอย่างงี้ไปหมดเลยแล้วก็
ชักหมดอ่ะ
เนี่ยเสื้อ
ตู้นี้ก็ยกให้หลานเหมือนกันไม่ได้เอาไปอันนี้ก็
งงไปหมด
ยกให้หลาน เพราะว่าหลานเขากำลังทำโรงแรม ก็บอกเอาไปแต่งเลยลูกเนี่ยรกมากเสื้อผ้าเยอะมาก
ก็ เลยไหนๆจะย้ายเราก็เลยแบบไม่จัด
หาเหตุหาเหตุ
หาเหตุอ่ะเดี๋ยวโซนต่อไป
อ่ะ เชิญ หน้าที่คุณ
อันนี้เป็นโซนนำเสนอมากๆจริงๆแล้วหลายๆคนอยากเห็นแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันรกเกินไปจนไม่รู้จะจัดยังไงแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวไว้แบบเปิดทีเดียวเลยดีกว่าให้มันสวยๆด้วยเพราะว่าจริงๆโต๊ะนี้ความจริงมันไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งด้วยซ้ำจริงๆมันเป็นโต๊ะ
เขียนหนังสือ
เรียนด้วยพอมันโตขึ้นเราก็เลย adapt ให้มันเป็นแบบว่าโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยคือคลังเครื่องสำอางทั้งหมดที่มีตอนนี้เยอะมากๆแล้วก็
อยู่ข้างใต้ด้วยเนี่ยแอบไปด้วยนะ
อันนี้คือที่ยังไม่ได้ใช้
เนี่ยแอบ
แล้วก็มีที่แอบอยู่ข้างใต้แบบเยอะมากๆอ่ะให้ตากล้องแพนดู
ยังไม่ได้เปิด
เนี่ยคือที่ยังไม่ได้ใช้ทั้งหมดคือเยอะมากๆก็คือแบบ
หน้าก็มีอยู่หน้าเดียวนะ
จริงก็เลยกะว่าที่ได้มาใหม่ครั้งนี้ก็คือกะว่าไม่เปิดใช้เลยก็เดี๋ยวเอาไว้ไปจัดบ้านใหม่เลยใช้ทีเดียว
ย้ายไปเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูโต๊ะเครื่องแป้งแม่นะก็ย้อยเดียว
เนาะ แล้วก็นี่ก็ยังมีพวกรองเท้าเยอะมากก็ คือยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องเพราะว่าพอเวลาจะย้ายก็คือเดี๋ยวเอาไปทั้งกล่องเลยแล้วก็ในนี้ก็มีอีก
นี่ค่ะนี่อีกแน่นมากค่ะอยู่ในนี้
แน่นมากใช่แล้วก็เนี่ยวางของรกมากคือช่วงเนี้ยรกมากเพราะรู้สึกว่าแบบขี้เกียจจัด
ขี้เกียจจัดเขาบอกว่าอ่ะไหนๆจะย้ายละงี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันละกันลูกจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรเราก็ไม่อ่ยากไปยุ่งกับเขาไง
เนี่ย ใช ก็เลยแบบว่าคืออยากให้มันวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอจะแบบแพ็คกลับออกทีเดียวก็คือแบบไปเลยทีเดียว
ขนไปเลยแล้วก็ค่อยไปจัดเขาบอก
ใช่
ก็ปล่อยเขาไปค่ะ
โอเคไปค่ะเดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งกันเลยดีกว่า
อ่ะ ต่อมานะคะก็มาด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นตู้คริสตัลค่ะตู้ที่แบบว่าทำการบ้านให้แม่อุรู้สึกคิดหนักนิดนึงนี่ค่ะ
เครียด
เครียดนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบ ตอนแรกนะแต่ก่อนนี่จะซื้อทุกปีชอบมากแล้วมันจะมีแบบพวกแบบ
ชอบมาก
limited เนี่ยของทุกปีพอไปไปมามาเนี่ยก็สงสารแม่บ้านเพราะว่าเขาต้องล้างมันก็มีความรู้สึกว่า ก็เหนื่อยพอสมควร
ดูกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึงค่ะ
อ๋อเหรอคะเอาตายแล้วเขาบอก
กล้องสามอีกแล้ว
ให้มองกล้องอีกแล้วค่ะ ก็พอดีแบบไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นภาระจริงๆเพราะว่ามันจะขนาดอยู่ในตู้เนี่ยฝุ่นมันก็จับแล้วพอเวลามาทำความสะอาดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอะไรหูหลุดหางหลุดจมูกหลุดอะไรเงี้ยก็ต้องเอาไปซ่อมทีนึงก็เป็นอะไรที่เป็นภาระหนักหน่วงเหมือนกันแต่ก็ไม่ซื้อแล้วเมื่อก่อนที่จะบ้าซื้อมากทุกปีก็หยุดแล้วค่ะนี่คือตู้คริสตัลนะคะมาห้องถัดมานะคะจริงๆเนี่ยห้องเนี้ยมันเป็นห้องนั่งเล่นบอกเลยว่าโอ๊ยตอนแรกนี่โล่งมากค่ะมาดูนะคะแน่นมาก
ตอนแรกก็ ก่อนที่มันจะแน่นขนาดนี้จริงๆแล้วมันเป็นโซนห้องทำงานเราพอเรียนจบอะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มของขึ้นผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ พอจะย้ายบ้านตอนนี้ก็คือเริ่มมีลัง
ของซื้อแล้วโต๊ะทำงานเขานี่นะ
ใช่ ห้ามยุ่ง
ห้ามแตะเลยนะเขาบอกว่าอย่ายุ่งของลูกรกยังไงก็เรื่องของลูก ไม่เคยแตะเลยและไม่เคยยุ่งกับเขาเลยนะ ซึ่งจริงๆนะตอนแรกเนี่ยตามแปลนจริงๆเนี่ยเป็นห้องนั่งเล่น แต่ก็มาปรับเป็นห้องเขาและส่วนตู้ต่างๆ ทุกใบเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี้ยคือไม่เอาเลยก่อน
โอ้ มีใครรู้บ้างว่าขายคอมได้ที่ไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นปัญหากันอยู่
โอเคต่อมา
ไปต่อค่ะ
นี่ค่ะ จุกบอกนี่ก็เอาไป แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้เอาไป เพราะว่าเป็นอะไรที่รักมาก ได้มาจากร้านกอมเดกาซองเขาให้ VIP 10 คนสัญลักษณ์ของกอมเดกาซองนะคะ อันนี้ก็เอาไปอ่ะแพนไปเลยค่ะ เราผ่านแบบิกไปเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว นะคะ มานี่เลยค่ะ ก็เป็นนี่ค่ะ ของ
Living
ก็จะมีแบบของที่แม่เวลาไปเมืองนอกเนี่ยก็จะซื้อมาแต่ละประเทศ เอามาเป็นแบบเหมือนกับว่าให้รู้นะเราไปไหนมาแล้วมั่ง อันนี้คือตู้นี้เลย ที่จะเอาไป
ทรังตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปด้วยนะคะ
เป็นห้อง living ของเขาบนชั้นเขา
ขอโทษ ก็เป็น living ใช่อยู่บนห้องเราเนาะแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแต่งบ้านเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ แล้วก็ตัวโซฟานี่ก็ยกให้หลานเก้าอี้ตัวนี้เอาไปนะคะ
เดี๋ยวยกให้น้อง
แล้วก็ trunk อันนี้เอาไป นะคะ อันนี้ให้หลานแฝดค่ะเพราะเขาชอบมาก ก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวย่ายกให้แต่แม่เขาบอกยังไม่เอาเพราะบ้านเขาก็สร้างเหมือนกันยังไม่เสร็จไม่มีที่เก็บ
ยังไม่เสร็จ
ส่วนอันนี้ก็เอาไปปั๊มน้ำมันนี่ก็ซื้อมาจากพวกร้านขายของเก่าที่จตุจักร เอาไปแล้วก็ผ่านมานะคะ
อันนี้ก็ไม่เอาไปใช่ไหม
อธิบาย เอาไปสิคะ โอ
แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
้ย
ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นหน้าที่ interior เขาอีกทีหนึ่งว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนดีคือจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นตู้ยา
ใช่
เนาะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก็จะมีเป็นพวกแบบยาสามัญประจำบ้านนะคะทุกคนก็จะมีแบบว่าวิตามินซีมียาหม่องยาดมแล้วก็ฟ้าทะลายโจรอะไรก็คือยาแก้ไออะไรยาแก้แพ้แล้วเพราะเราเป็นภูมิแพ้แล้วก็มียาแก้ปวดมีที่วัดไข้มีอะไรเงี้ยแล้วก็พวกแบบ
ฟ้าทะลายโจร ยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ย
first aid kit ทั้งหลายแหละนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ยาหมงยาหมองมีหมดเป็น
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนกินข้าวคือจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นโต๊ะกินข้าวอีกอันหนึ่งที่
ใช่
เราเอาไปทำสีแล้วเพราะว่ามีอยากจะเอาไปใช้ที่นู่นก็เลยขอให้ทาง interior เขาไปทำสีใหม่ให้ก็เลยตอนนี้ต้องเป็นโต๊ะพับแทน
โต๊ะพับของหลังบ้านมาขอยืมเขาชั่วคราว
ของหลังว่า ชั่วคราวเพราะก็เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะย้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่าช่างมันเถอะอันนี้ก็จะเป็นตู้ไวน์นะคะก็เดี๋ยวเอาไปด้วยก็คือจริงๆตั้งใจซื้อเพื่อที่จะไปไว้บ้านใหม่ด้วยแหละ
ใช่ใช่
ก็เลยแต่ว่าเอามาใช้ที่บ้านนี้ก่อนเนาะแล้วก็เครื่องทำกาแฟเนสเปรสโซ่
นะอันนี้ เข้าได้นะคะ
อันนี้ก็ต้องเอาไป
สปอนเซอร์เนสเปรสโซ่
แล้วก็อันนี้นะคะก็เตาอบนะคะที่ทุกคนต้องมีในช่วงโควิดยุคแรกนะคะ
อันนี้ ใช่ค่ะ
ก็ ไม่มีไม่ได้นะคะบอมูด้านะก็ ที่สุดละก็เอาไปด้วยเนาะแล้วก็พวกเครื่อง
ใช่
ตรงนี้ทั้งหมด
เป็นมักนี่มักพวกเนี้ย
จริงๆก็เอาไปเนาะ
ต้องเอาไปค่ะเพราะว่าเราจะมีตู้นี่ของคุณเต้เต้แกนะคะนี่แกก็สะสมอะไรของแกเนี่ยของมึนเมานิดหน่อยนะคะนี่อันนี้เป็นมักที่แม่สะสมสมัยก่อนซื้อจากจตุจักรก็รถไฟ
จาก ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆเนี่ย
ใช่
มักทั้งหลายจะมีตู้มักเลยค่ะสวยมากที่
ใช่
interior เขาออกแบบไว้เนี่ย
เนาะ
ดูสิคะเนี่ยเยอะมากก็จะมีหลายราคาบางมักนี่นะคะ500บางมักก็1,000 บางมัก1,500
2,000
2,000อะไรเงี้ยอย่างเนี้ยใหญ่ๆยาวๆอย่างเงี้ยประมาณ 2,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ 2,000 เธอก็ เอาไปด้วยเนาะแล้วก็
ใช่
พวกตู้ตรงเนี้ยจริงๆเราก็เดี๋ยวโละ อันนี้ก็กำลังหาเจ้าของอยู่ว่าจะใครอยากได้ไป
ใช่โละตู้ ใช่ ก็เอาไปไม่ว่ากันแล้วก็นี่อันนี้เอาไป
น้องตุ๊กตานี้เอาไปแน่นอนนะคะ
เอาไป ค่ะนาฬิกากระเบื้องเนี่ยตลาดรถไฟเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแม่เนี่ยน้องชายกับน้องสะใภ้เนี่ยเขาอยู่กับแม่ไงเขาชอบมากที่ไปตลาดรถไฟทุกวันนี้เขายังไปอยู่เลยนะเราก็อินไปกับเขาด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้หายากมากเลยนะนาฬิกาแบบเนี้ยแทบไม่มีแล้วนะเพราะว่าน้องสะใภ้เนี่ยไปตลาดรถไฟที่เขาไปเปิดใหม่อยู่ตรงศรีนครินทร์อ่ะบอกว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็อ่ะลืมบอกไปค่ะตรงนั้นนะคะจานด้วยจาน ก็เอามาจากตลาดรถไฟเหมือนกันก่อนที่เขาจะทำออกแบบอะ interior เขาจะมาถ่ายรูปไว้เลยว่าอันไหนเนี่ยที่แม่จะเอาไปเพื่อที่เขาจะทำตู้ built-in
ให้เข้า
ให้เข้ากับพวกของโชว์ของแม่ว่าอะไรบ้างที่ควรจะเข้าตู้ไหนไว้มุมไหนอะไรเงี้ยคือเขาออกแบบไว้ให้หมดเลย
อันนี้ตู้นี้ก็เป็นของเรา
อ่ะ อ่า
ก็พวกแบบของสะสมพวก Toy Story ทั้งหมด
อ่า
ก็เดี๋ยวเอาไปด้วยเนี่ยทั้งหมดเลย
อ่านี่เขาบอกว่าห้ามทิ้งของเขา
ห้ามทิ้งเลยแล้วก็มีพวกกระป๋องแบบกระป๋องโค้กที่แบบสะสมแบบ
ไปเวลาไปเมืองนอกใช่ใช่
แต่ละประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็มีอันที่เป็นชื่อเรา
กล้องแล้วก็จะมี
พิมพ์ดีด
เวสป้ารถเวสป้าพิมพ์ดีดนี่ก็คือของคุณป๋านี่ดูสิคะจะรกนิดนึงนะเนี่ยแกสั่งของอะไรของแกไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่ค่ะ
พัสดุค่ะ
dictionary ของคุณป๋านี่คือคุณป๋ารักมากเลยนะเราก็เลยขอไว้บอกว่าเอาไว้แบบเป็นอนุสรณ์
เอาไว้เปิด
เอาไว้เปิดเอาไว้เปิดนี่ค่ะพิมพ์ดีดนี่คือพิมพ์ดีดแบบคุณป๋านี่เก่งมากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพิมพ์ดีดแบบคือไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยแล้วแกใช้นิ้วเนี่ยอย่างเดียวเลยพิมพ์แล้วไม่มองเลยเก่ง
สมัยก่อน อ่ะต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็น
อืม
slot machine นะคะที่ไม่ใช่พี่โฟร์ไม่ใช่
อ่า
<laughs> เล่นมุกคนเดียว
อืม
อันนี้เป็น slot machine นะคะที่เดี๋ยวต้องเอาไปด้วยเนาะก็จริงๆมันเล่นได้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้
เล่นได้จริง
ไม่ได้เสียบปลั๊กนะก็เลยไม่ได้
ใช่
ไม่ได้เปิดนะคะ
ไว้โชว์ไว้โชว์
เนาะไปโชว์แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์แอลกอฮอล์นะคะ
เยอะมาก
เยอะมาก
สารพัดยี่ห้อ
ไปต่อ
ต่อค่ะ
นะคะก็จะมาถึงกับตรงมุมที่จริงๆเราก็เคยเปิดไปแล้วเนาะก็คือเป็นมุมรองเท้าตู้รองเท้าแต่ก่อนที่จะถึงตู้รองเท้าก็จะเป็นตู้แว่นตาซึ่งมันเยอะมากอะตอนนี้จนมันล้นไปหมดแล้วเราก็ไม่สามารถวางได้จริงๆเราก็ยังมีในห้องเราอีกที่ยังแบบ
อืม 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 เนี่ยแล้วอยู่ตรงนี้อีกนี่ในกล่องอีกในกล่องพลาสติกแล้วก็ในกล่องนี้
อยู่ในกล่องอีก ที่แบบยังไม่ได้เอามาวางเนาะ
แล้วนี่ค่ะข้าวต้มมัดเนี่ย
เนี่ย น้องพวงข้าวต้มมัดของมามีเขา
ข้าวต้มมัดของนี้
คือต้องเปิดทิ้งไว้เพราะว่าพอไม่เปิดแล้วมันร้อนแล้วพอบางอันอย่างเช่นแบบ
ใช่ใช่ บีบเลยอ่ะบีบ
พวกหลุยส์วิตตองอย่างเงี้ยมันอยู่ๆมันก็กลายเป็นว่ามันหดลงเรื่อยๆด้วยสภาพอากาศเนาะ
เล็ก ทำใช่
ถ้ายิ่งปิดมันน่าจะยิ่งแบบอด
ไปกันใหญ่อ่ะ
ไปกันใหญ่เลยก็เลยต้องเปิดไว้ให้เขาหน่อยอ่ะให้ดูตู้รองเท้าก็เคยเปิดไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นแทน
ตัว ใช่ใช่ ผ่าน โอเคมา
ไปต่อค่ะ
ไปต่ออันนี้
อันนี้ก็ไม่ต้องเปิดนะคะเป็นห้องน้ำแขก
ใช่ อันนี้
ต่อมา อันนี้นะคะเนี่ยที่ทุกคนจะถามตลอดว่าแม่อูเก็บเสื้อผ้าไว้ที่ไหนก็จริงๆแล้วคือนี่คือแค่บางส่วนมากๆนะทุกคนเพราะจริงๆแล้วมีที่บ้านคุณยาย
จะน่ากลัวเล็กน้อย อีก5ตู้ฝากไว้
อีก5 ตู้ฝากไว้แต่นี่ก็คือเยอะมากๆเดี๋ยวยังไงจะพยายามอินเสิร์ตให้ครบทุกมุม
อ่า
ก็จริงๆแล้วทั้งหมดตรงกลางเนี้ยส่วนมากคือของมีหมดเลยแต่ว่าก็จะมีของเราด้วย
ใช่ อืม
ของเราก็จะมีแบบแซมๆเนาะแล้วก็ข้างบนนู้นแถบแบบฝั่งครึ่งหนึ่ง
อืม อ่ะมาเลยนะคะ
ตั้งแต่อ่ะตรงนี้
ต้องทำราวอ่ะราวเหล็กเลยอ่ะแป๊บเลยอ่ะ
ต้องทำราวคือจริงๆแล้วฝั่งเนี้ยของมีหมดเลยฮัลโหล
เออ
คือจริงๆแล้วตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยคือของมีหมดเลยแล้วของเราคือครึ่งนี้ไปถึงตรงนู้นคือของเราหมดเลยซึ่งเป็นแจ็คเก็ตทหารเกือบทั้งหมด
อ่า อืม อ่า
เราว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นแต่ว่าไว้รอก่อนนะคะเดี๋ยวจะเปิดกรุให้ดู
อ่า อ่า มุมนี้
อ่ะเดี๋ยวตีลังกายังไงดี
เออเอาไงดีอ้าวกระโดด
มีต้องมาฝั่งนี้มีต้องมาฝั่งนี้อ่ะ
กระโดด
มีมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วตรงนี้นะทุกคนตรงนี้ทั้งหมดก็คือเอี้ยมของเราแล้วก็กางเกงยีน
อ่า อ่า
แต่เอี้ยมคือเยอะมากๆไม่อยากเปิดเพราะเดี๋ยวมันทลายลงมา
ทลายทลาย
ก็เดี๋ยวไว้รอเปิดกรุเอี้ยมอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องอดใจรอกันนิดนึงนะทุกคน
อืม ใช่ อืม ส่วนราวเนี้ยก็ต้องสั่งทำพิเศษเพราะว่าถ้าไปซื้อตามร้านตามห้างนี่นะพังหมดเลยเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหวเขาเลยต้องใช้แบบแป๊บเหล็กเลยอะค่ะเอามาแบบเป็นโครงเลยอะ
นี่เยอะมากๆนะทุกคนแบบ
ใช่ แล้วซ้อนแล้วซ้อนอีก
ซ้อนแล้วซ้อนอีกเลยอีกอะ
เบียดแล้วเบียดอีกนะ
แล้วเสื้อผ้ามีแต่ละอันคือแบบเป็นกิโลอะ
ใช่หนักมากของกอมอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้ากอม่ประมาณ
ใช
90% แล้วก็มานี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าแน่นคือแน่นแบบแน่นมากอ้าวไม่รู้จะ
อ้าว อ้าว อ้าว
ให้ฉายยังไงดีนะคะเดี๋ยวนะคะเนี่ยก็แน่นมากค่ะแน่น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  แล้วก็อันนี้อีก นี่ก็โอ้ยเสื้อผ้าทั้งนั้นนะคะทั้งคือพูดง่ายๆสองตู้นี่คือแน่นเหมือนกัน แล้วก็ ไปทางด้านนี้เป็น ชุดกอม อีกหนึ่งตู้แน่นๆเอาเลยค่ะ เดี๋ยวให้เขาเสิร์ชไปดูนะคะ
เอาให้เขาเสิร์ช
ให้เขาถ่าย อันนี้ไม่ใช่ว่ารกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นชุดกลอมที่ไม่ต้องรีด คือเขาจะต้องพยายามให้เหมือนกับว่ายัดอ่ะ เพื่อให้มันยับ คือแม่ตั้งใจ แล้วก็ห้องนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นห้องนอน แต่พอ เห็นเสื้อผ้าแล้วแบบอ่ะเลยบอกน้องเพื่อนว่าเอางี้แล้วกันห้องนี้ทำเป็นห้องเสื้อผ้ามีไปเลยแล้วกัน เป็นอะไรที่บอกเลยว่าเวลาแม่จะเข้ามาเก็บมาหยิบเสื้อผ้าเนี่ยต้องใส่หน้ากากด้วยนะ เพราะฝุ่นเยอะมาก ทั้งที่แบบไม่ได้เปิดหน้าต่างไม่ได้อะไรเลย แล้วก็อาทิตย์นึงก็จะเปิดแอร์เขาสักนิดนึงให้แบบว่ามันมีความรู้สึกว่า มันไม่ร้อน
อันนี้เราไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนแต่มันไม่สามารถที่จะยืนคู่กันได้
ใช่เพราะมันแน่นไปหมดเลยแน่นไปหมด ส่วนกล่องส้มนี่นะคะ ก็รู้ๆกันนะคะว่าเป็นของอะไรสีดำด้วยนะคะ แต่นี่คือเป็นส่วนเดียวที่แบบไม่ได้เอาไปเก็บฝากไว้บ้านคุณยาย อยู่ที่บ้านคุณยายเยอะมาก จนคุณยายบ่นแล้วบ่นอีกบอกว่าเดี๋ยวย้ายบ้านแล้วเดี๋ยวจะเอาคืนไม่ต้องห่วง แล้วก็ส่วน3ลังนี้นะคะ อย่างแน่นก็คือพีทพีทค่ะ เสื้อผ้าพีทพีทของแม่อุ๊ก็มันง่ายไงของแม่ปุ๊กก็โยนไปโยนใส่เข้าไป แล้วก็จะมีบางส่วนเนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่ง
ห้องต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นห้องนอนของเราสองคนนะคะก็จริงๆเป็นห้องนอนของมีแหละแต่ว่าดิฉันยอยด้วยนะคะ
เรียบๆง่ายๆค่ะ
ไม่มีคือจริงๆแล้วพยายามที่จะไม่วางของเยอะเพราะว่าจะได้ไม่มีฝุ่นเนาะแล้วก็
ใช่ใช่
ไม่รกให้ดูก่อนอันดับแรกก็คือโต๊ะเครื่องแป้งของคุณอุนะคะที่
แต่ขอโทษ เครื่องสำอางของคุณผู้หญิงนะคะ ประมาณ 80% ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่เครื่องสำอางคือสกินแคร์เพราะว่าเรานอนห้องนี้ใช่ไหมเราเวลาตอนกลางคืนเราก็ต้องมาลงสกินแคร์ตรงนี้ใช่ไหมก็เลยต้องแบบว่าเอาไว้ที่นี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือของเราหมดเลย
ใช่ ของแม่นี่มีอยู่กระจุกแค่เนี้ยแค่เนี้ย
มีจริงๆของมีแค่เนี่ยแค่เนี้ย
เนี่ ยกระจุกอยู่กระจุกอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็เนี่ยแค่ตรงเนี้ยแล้วนอกนั้นก็คือของดิฉัน
เนี่ยแค่ตรงเนี้ย ของคุณผู้หญิงแกค่ะ
ไม่แต่อันเนี้ยของมี ก็เนี่ยพวกอันเนี้ยเคโดโปอะไรเนี่ยนอกนั้นก็คือของ
นอกนั้นของเขาหมด
หมด แล้วก็เนี่ยก็พวกเครื่อง เป่าผมทั้งหลายแหละ
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ
อันนี้ฟอกอากาศ
แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบบ้านใหม่เนี่ยก็ทำใหม่ด้วย เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นบ้านฝรั่งอะค่ะเขาจะมีกันไงนี่ไงมันจะเป็นโต๊ะที่เลื่อนได้ แล้วก็ตอนแรกก็บ่นๆนะ แต่ไปมานะก็มาใช้ของแม่เพราะอะไรมะวาง iPad วางคอมพิวเตอร์อะไรๆต่ออะไรสัพเพเหระได้หมดเลย แล้วบ้านใหม่ก็ทำอันใหม่ อันนี้ก็ยกให้หลาน แล้วตรงนี้ใส่เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอันนี้ใส่
ในเสื้อผ้า
คลังอีเซ่
คางอิเซ่กับกอมเดนี่มีกอมค่ะ นี่ไงก็กระโปรงสุ่มไก่แม่ก็เอามาไว้ตรงนี้เพราะไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ละกันกระโปรงสุ่มไก่ แล้วก็มีพวกของอิโซอิเซ่อะไรเนี่ยค่ะ ในลังนี้ด้วย แต่อันนี้ก็ไม่ได้เอาไปก็ยกให้ อันนี้ก็ ใส่เสื้อผ้าอีกเหมือนกัน นี่ก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่อีก2ตู้นี่ค่ะ แน่นๆ
แน่นๆเลย อุ้ย
แน่นๆเนี่ยตู้เสื้อผ้าก็ดูจะรกนิดนึงนะคะ ไม่รู้จะจัดยังไง
ไม่รู้จะจัดยังไง
แล้วก็อันนี้ทุกคนอย่าตกใจนะ ไม่ใช่กางเกงในนะ <laughs> แล้วก็เพื่อนเขาบอกว่าเวลาเห็นไอ้นี่ทีไรนะมีเอากางเกงในมาไว้บนนี้ได้ไงบอกกางเกงในเลยถุงเท้า
ถุงเท้า
เวลาแม่นอนนะแม่จะใส่ถุงเท้าไงพอเราอายุมากขึ้นอ่ะพอใส่ถุงเท้าแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอุ่นดีเพราะแม่เป็นคนที่นอนเย็นมาก เราก็เลยมีความรู้สึกว่าให้เท้ามันอุ่นหน่อยละกันจะได้ไม่ป่วยต่อมานะคะ ก็อีก3ตู้แบบ
จุกจุก
แน่นๆเลย อันนี้ก็คือของแม่คนเดียวล้วนๆอีกเหมือนกัน
นี่อันนี้ให้ดูแค่ฝั่งนี้
อ่ะเด็กอ่ะไปนะคะ ให้กล้องเขาแพนไปตรงนู้น
เยอะมาก
ได้ไหมคะลูก ก็ประมาณนี้ค่ะ คือส่วนใหญ่นี่ก็คือตู้เสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าแบบเยอะมาก แล้วก็ฝากบ้านคุณยายไปอีก5ตู้ ซึ่งคุณยายก็บ่นเล็กน้อย แต่ก็บอกว่าอีก2เดือน พุทโธไว้คุณยาย
นี่ไงหมวกที่เราบอกนี่คลังหมวกทั้งหมดของเรา
เยอะมากเนี่ยคลังหมวกของนางเนี่ย
เยอะมากนี่หมวก
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวให้เขามา
เยอะมาก เปิดให้ดู
เปิดกรุให้ดูเรื่องหมวก
อันนี้
ซื้อทุกรอบ
ไม่ได้แบบว่ารักเป็นพิเศษนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหนัง
กลัว
แล้วกลัวแบบไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วมันจะเหนียวนี้ก็เลยเอาออกมาผึ่งแอร์ทุกวัน
ใช่ ใช่ของซีลีน
ใช่
ของซีลีน
นะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ก็ นั่นแหละค่ะมากลับมาของหนู
ค่ะคุณอุ๊กลับมาอีกแล้วนะคะ ขอมาอยู่ในกล้องนิดนึงนะคะเขาชอบบอกว่าแม่ชอบหายไปแล้วก็ชอบมองไปเรื่อยไปมองวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็ประมาณนี้ค่ะกับคอนโดนะคะก็จริงๆแล้วตอนนี้คือของมันเยอะมากอ่ะก็เลยจริงๆคืออยากเปิดคอนโดมาให้ดูสักพักแล้วแหละแต่ว่าของมันเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบเปิดรูไหนให้ดูดีก็เลยบอกว่าตกลง
ใช่ เปิดแบบรกๆแล้วกัน
ก็เลยคุยกันกับทีมว่าแบบว่า ไม่เป็นไรก็เปิดให้มันเรียวๆอย่างนี้ไปเลยละกันจริงๆก็ให้มันดูไปเลยว่าแบบว่าให้มันรู้ไปเลยว่าบ้านรกอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราก็สองคนก็แบบชิวๆอ่ะ
ชิลไปดูกันที่บ้านใหม่นะคะ
ใช่ ว่าเราจะเอาจากตรงนี้แล้วก็ไปไว้ตรงนู้นเนี่ยไปไว้ยังไงส่วนไหน
ไปไว้ตรงนู้น ยังไง ประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็เปิดให้ดูแล้วนะคะทุกซอกทุกมุมนะคะแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้ไปติดตามเจอกันที่บ้านใหม่นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ ค่ะ ใช่
subscribe ไปช่องเพื่อนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย